ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิ
สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับ วันนี้วันอังคารนะครับที่สิบห้านะครับมิถุนายนสองห้าหกสี่นะครับ วันนี้นะครับอาเหมาก็คัดบอลมาฝากอยู่สองคู่นะครับนะเป็นบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับโซนเอเชียนะครับระหว่างนะครับคู่แรกนะครับ ไทยแลนด์นะครับกับมาเลเซียนะครับนะแล้วก็ คู่ที่สองนะครับเป็นนะครับ อาหรับเอมิเรตส์นะครับกับเวียดนามนะครับนะคู่แรกนะครับไทยเตะเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้านะครับแล้วก็ คู่เวียดนามนะครับเตะห้าทุ่มสี่สิบห้านะครับนะเวลาเดียวกันเลยนะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์สองคู่นี้นะครับไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ โอ้โหน่าเสียดายนะครับคู่แรกนะครับ เหมาได้ให้นะครับต่อไปที่สเปนนะครับ ราคาลูกโคตรลูกครึ่งนะครับ ผลนะครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับโอ้โหก็ตายกันไปนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ แล้วก็คู่ที่สองนะครับ เหมาให้ลองมาเรียฮามไปนะครับ นะลองไปที่ราคาลูกครึ่งนะครับ ผลนะครับนะเฮลซิงกิชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับคู่นี้ก็ กินเต็มกันไปนะครับหน้า YouTube ก็ นะครับไม่ได้ไปเสียก็ยกกันไปนะครับนะ อ่ะมาครับมาดูนะครับ วันนี้นะครับน่าดูมากๆนะครับนะอ่ะมาดูคู่แรกกันก่อนดีกว่านะครับ มาดูคู่เวียดนามก่อนนะครับ นะครับ เอาหกนัดหกเอาหกนัดนะหกนัดล่าสุดนะครับที่นะครับอาหรับเจอกับเวียดนามนะครับ นัดแรกนะครับอาหรับเอมิเรตส์นะครับไปเยือนนะครับนะแพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับได้สองเล่นในบ้านชนะ ห้าศูนย์ ได้สาม ไปเยือนชนะ สองหนึ่ง นัดที่สี่นะครับเล่นในบ้านชนะ ห้าศูนย์ นัดที่ห้าไปเยือนชนะ หนึ่งศูนย์ นัดที่หก ไปเยือนแพ้ สองศูนย์ นะครับส่วนใหญ่นะครับจะเป็นทางอาหรับเอมิเรตส์นะครับที่ชนะมากกว่านะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของอาหรับเอมิเรตส์นะครับนัดแรกครับไปเยือนนะครับชนะ ห้าศูนย์ นะครับนัดที่สองนะครับเล่นในบ้านชนะ สามหนึ่ง นะครับนัดที่ นัดที่สองนะครับเล่นในบ้านชนะ สามหนึ่ง นะครับนัด นัดที่สามนะครับเล่นในบ้านชนะ สี่ศูนย์ นะครับนัดที่สี่ไปเยือนชนะ ห้าหนึ่ง นัดที่ห้า นะครับเล่นในบ้านชนะไปครับ หกศูนย์ นะครับ ดูครับ เกมเย่านะครับนะห้านัดล่าสุดนะครับ นัดแรกนะครับชนะ สามหนึ่ง นัดสองชนะ สี่ศูนย์ นัดสามชนะ หกศูนย์ นัดที่สี่ เสมอศูนย์นัดที่ห้าแพ้นะครับ สามหนึ่ง นะครับ ดูครับมาห้านัดล่าสุดของเวียดนามนะครับ นัดแรกนะครับชนะมาเลเซียมานะครับ สองหนึ่ง นะครับนัดที่สองชนะอินโดนีเซียมา สี่ศูนย์ นะครับนัดที่สาม เสมอจอร์แดนครับ หนึ่งหนึ่ง นะครับนัดที่สี่เสมอเวียดนามนะครับอายุยี่สิบสอง สองสอง นะครับ นัดที่ห้านะครับชนะนะครับ เล่นในบ้านนะครับชนะไปครับ สามสอง นะครับ มาดูครับเกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดนะครับของเวียดนามนะครับ นัดแรกนะครับไปเยือนนะครับนะ นะครับเจอนะครับ เจอกับเวียดนามอายุยี่สิบสองนะครับนะเสมอทั้งสองนะครับนัดที่สามนัดที่สองนะครับไปเยือน ชนะอินโดนะครับ สามหนึ่ง นะครับนัดที่สามเสมอศูนย์ศูนย์นะครับเสมอไทยนะครับนัดที่สี่นะครับ ชนะไทย หนึ่งศูนย์ นะครับนัดที่ห้าเสมอมาเลเซียนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ เลทแรกครับเปิดมาครับที่ลูกหนึ่งนะครับ อ่ะ น้ำเจ้าบ้านที่ ศูนย์จุด เก้าแปด ครับส่วนที่เยือนที่ ศูนย์จุด แปดแปด ครับนะเลทที่สองอยู่ที่หนึ่งลูกนะครับราคาน้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนทีมเยือนไหลไหลลงนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุด แปดห้า นะครับราคาโอเวอร์เลทแรกนะครับสองลูกครึ่งนะครับ ทั้งเลทแรกแล้วก็เลทที่สองครับนะถือว่า ยังยังต่อไปยังราคายังน้อยไปหน่อยนะครับนะถ้าจะให้เล่นบอลต่อครับ แต่นะครับ ถ้ามองจากราคาน้ำนะครับนะอาทิตย์ก็ขอเล่นนะครับทีมเยือนนะครับ นะ นะครับขอ เล่นไปที่ทีมเยือนนะครับคู่แรกครับนะ นะครับ ให้ลองไปที่เวียดนามนะครับหนึ่งลูกนะครับแต่ ถ้าจะแพ้นะครับถ้าเวียดนามวันนี้จะแพ้นะครับเต็มที่ก็แพ้แค่เม็ดเดียวนะครับไม่เกินนี้แน่นอนครับนะ อาเหมามองนะครับว่านะครับวันนี้เวียดนามนะครับ แพ้ไม่เกินหนึ่งเม็ดแน่นอนนะครับนะ อามาดูคู่ที่สองนะครับวันนี้นะครับ ไทยของเรานั่นเองนะครับนะ มามาดูสถิติสักหน่อยนะครับ นะครับห้านัดล่าสุดนะครับที่เจอกับมาเลเซียนะครับ นะครับนัดแรกนะครับไทยไปเยือนแพ้ สองหนึ่ง ครับนัดที่สองเล่นในบ้านเสมอสองสองนัดที่สามไปเยือน เสมอศูนย์ศูนย์นัดที่สี่นะครับไปเยือนแพ้ สามสอง นัดที่ห้านะครับ ไทยเล่นในบ้านชนะไปครับ สองศูนย์ นะครับ มาดูครับห้านัดหลังสุดนะครับของ ไทยนะครับนะ นัดแรกนะครับไปเยือนนะครับแพ้ สามหนึ่ง ครับนัดที่สอง เสมอ สองสอง นะครับเสมออินโดนีเซียนะครับนัดที่สาม เล่นในบ้านแพ้ไปนะครับ สี่หนึ่ง นะครับ นัดที่สี่นะครับเสมอ ทาจิกิสถานนะครับ สองสอง นะครับนัดที่ห้านะครับแพ้โอมานนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ ดูครับเกมยาวนะครับห้านัดล่าสุดนะครับตอนแรกนะครับ แพ้ สี่หนึ่ง นะครับนัดที่สองเสมอ สองสอง นัดที่สามชนะ สองหนึ่ง นัดที่สี่ เสมอ หนึ่งหนึ่ง นัดที่ห้าเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของมาเลเซียนะครับ นัดแรกนะครับมาเลเซียนะครับแพ้เวียดนามไปนะครับ สองหนึ่ง นะครับนัดที่สอง ไปเยือนนะครับแพ้ สี่ศูนย์ นัดที่สามไปเยือนแพ้ สองศูนย์ นัดที่ห้าเล่นในบ้านชนะ สองศูนย์ นัดที่สี่นะครับเล่นในบ้านชนะ สองศูนย์ นะครับแล้วก็นัดที่ห้านะครับ เล่นในบ้านชนะไปครับ สองหนึ่ง นะครับ ดูครับเกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดนะครับของมาเลเซียนะครับ ตอนแรกนะครับแพ้ สี่ศูนย์ นัดสองแพ้ สองศูนย์ นัดสามแพ้ หนึ่งศูนย์ นัดที่สี่ชนะ สามสอง นัดที่ห้าชนะ สองหนึ่ง นะครับ ดูที่แฮนดิแคปนะครับ เลทแรกครับเปิดมานะครับครึ่งลูกนะครับน้ำเจ้าบ้านที่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ ส่วนทีมเยือนอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับเท่ากันเลยนะครับ เลทที่สองราคาไหลลงอยู่ที่ปอนะครับนะน้ำเจ้าบ้านไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม ครับส่วนทีมเยือนที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม ครับ ราคาเวอร์เลทแรกนะครับสองลูกครึ่งนะครับทั้งเลทแรกแล้วก็เลทที่สองก็ถือว่า สมดุลนะครับราคาปอนะครับนะ ราคาครึ่งลูกก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถ้าดูจาก นะครับราคาน้ำนะครับ นะ น้ำเจ้าบ้านไหลลงนะครับ นะวันนี้เอาเหมานะครับขอเชียร์เจ้าบ้านอย่างทีมชาติไทยนะครับวันนี้นะครับนะ อ่ะมาครับสรุปนะครับ สองคู่นะครับ คู่แรกนะครับ ให้ต่อไปทีมชาติไทยเลยนะครับอ่าไทยแลนด์ครับต่อไปครับ ราคาปอพอนะครับราคาปอพอนะครับ คู่ที่สองรอเวียดนามนะครับ ลองไปที่เวียดนามนะครับ หนึ่งลูก นะครับ อาทิตย์มองนะครับเอ้ยเอาเหมามองนะครับว่านะครับ เวียดนามนะครับถ้าจะแพ้ก็แพ้ไม่เกิน หนึ่งศูนย์ แน่นอนนะครับนะดีไม่ดีนะครับอาจจะเสมอหรือเวียดนามชนะก็ได้นะครับนะ นะครับหน้า YouTube นะครับให้เป็นบอลฟรีหน้า YouTube สองตัวนะครับ นะครับใครอยากได้บอล วี พี หรือบอลสเต็ปก็ให้ไปเอาในกลุ่มของอาเหมาเท่านั้นนะครับนะสอบถามรายละเอียดนะครับวิธีเข้ากลุ่มก็ ไอ ดี ไลน์ของอาเหมาครับ เอ เอช เอ็ม เอ โอ เก้าเก้า นะครับรายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับก่อนจากกันไปนะครับ อาเหมาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ ช่องใหม่ของอาเหมากันด้วยนะครับวันนี้อาเหมาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ